และวัตถุดิบหลักที่ สามสำหรับทำเมนูสุดท้ายก็คือ กุ้งมังกรเจ็ดสีในโจทย์สตรีทฟู้ดไทยค่ะ
โอ้ย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เอาละครับมาต่อครับ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าแมตช์นี้สนุกมากๆเพราะว่า
สุดๆเลย
แข่งกันแบบสูสีอ่ะสูสีเลย
แล้วดูเดือดนะครับ
วัตถุดิบที่ สามสำหรับทำเสิร์ฟเมนูที่ ห้า เมนูสุดท้ายในโจทย์สตรีทฟู้ดไทยก็คือกุ้งมังกรเจ็ดสีจากจังหวัดภูเก็ต
ไม่ใช่ตัวเล็ก
นี่นะครับตัวหนึ่งหนักประมาณหนึ่งกิโลครึ่งเลยทีเดียวอันนี้ทางด้านฝั่งผู้ท้าชิงนะครับใช้วิธีการคือเอาไป
ไป
หรือเขาจะทำคั่วกลิ้ง
จะบอกว่าทำคั่วกลิ้งกุ้งมังกรอย่างนั้นเหรอครับ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
จะเป็นยังไงครับแบบว่าเอาเนื้อมาราดผ่าข้างหลังแล้วก็ราดลงไปบนเนื้อหรือว่าเอาเนื้อมาผัด
เอาลงไปผัดด้วยเลยแต่ว่าผัดไม่ต้องนาน
แต่ว่าไฟอย่าไฟอย่าแรงไฟ
แต่ความหวานของกุ้งมังกรมันจะหายไปไหม
นั่นสิฮะกลัวอยู่นะ
ไม่หายสิเพราะว่าตัวอย่าลืมว่าพริกกับเครื่องเทศทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นตัวส่งรสมันจะเป็นตัวส่งรสของเนื้อสัตว์เองโดยอัตโนมัติ
แค่กลัวว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะหาย
ใช่ใช่
อ่านี่กลับมาทางด้านฝั่งเชฟกระทะเหล็ก
ย่างไปด้วยแล้วก็ใช้ blowtorch ไปด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ
ทวีความหอมขึ้นอีกนะฮะ
เมื่อกี้เห็นเชฟครึกนะเอามีดไปบั้ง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 เนื้อ
ทำไมครับเพื่ออะไรฮะ
เพื่อตัดความเหนียวออก
อ๋อ ตัดเอ็นมันตัดอะไรมันอย่างนี้นะ
เนื้
กล้ามเนื้อนะครับก็แปลว่าจะหอมและนุ่มขึ้น
ใช่
อันนี้ฝั่งผู้ท้าชิงนะครับ
แล้วก็ใส่อะไรครับนั่น
กะทิเหรอฮะ
กะทิอ๋อ แม่ไผ่ของเราที่บอกแล้วว่าเป็นตำรับของดิฉันเอง
ใช่ใช่
ตำรับของแม่เองนะที่บอกไว้
คุณมนตรีครับที่เราเห็นนะครับเป็นคั่วกลิ้งของแม่ไผ่ผู้ท้าชิงนะฮะเขาใช้พริกแกงคั่วกลิ้งผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ใส่นมข้นจืดลงไปปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายซอสหอยนางรมใส่กระชายซอยพริกไทยอ่อนตะไคร้สับละเอียดใบมะกรูดหั่นฝอยพริกกะเหรี่ยงซอยนะครับเพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนเมนูนี้ถือว่าเป็นสุดยอดเป็นคั่วกลิ้งของครัวปากพนังครัวใต้รวมรสเป็นเมนูขายดีอันดับหนึ่งพ่วงตำแหน่งเดอะสปูนสามช้อนทองคำในประเภทคั่วกลิ้งเพราะฉะนั้นแม่ไผ่มั่นใจว่าเมนูนี้จะเป็นหมัดเด็ดและขอคะแนนจากคณะกรรมการขอให้กวาดชัยชนะไปได้ในเมนูคั่วกลิ้งกุ้งมังกรเจ็ดสีละครับ
เอาละครับต้องบอกว่าผู้ท้าชิงเดี๋ยวแม่ไผ่จัดการงัดเอา signature ของร้านมาเลย แต่ที่เชฟกระทะเหล็กครับ
อ๋อนี่ไงเขาใส่มันมันแล้วเอามันออกมาแล้ว
แต่มันมีน้อยนะ
มีน้อยเขายังไม่ได้
แต่ก็เอาลงผัดกับเนื้อ
ครับ
โอ้
นี่ไงนี่ไงมันกุ้งมังกรนี่
เติมมาเรื่อยๆครับ ใส่ลงมาเรื่อยๆครับ
เออนี่นี่
กะหรี่ก็ได้นะ
คุณตั๊กครับที่เราเห็นนะครับเชฟกระทะเหล็กกำลังทำข้าวมันกุ้งอบใบบัวนะครับเขาผัดหอมใหญ่นะฮะกระเทียมให้หอมแล้วก็เติมเครื่องสามเกลอมันกุ้งแล้วก็เนื้อส่วนหัวของกุ้งนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ใส่เนยปิดท้ายนะครับเชฟจะนำไปราดบนข้าวสวยที่ห่อด้วยใบบัวแล้วนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาห้านาทีนะครับเดี๋ยวเสิร์ฟในเมนูกุ้งเจ้าสมุทรสองสหายละครับ
ว้าวอันนี้ว้าวเลยนะแค่ตัวเนี้ยโอ้โหใบบัวใหญ่มาก
ใบบัวนี่ข้าวอบมันกุ้ง
ต้องถามว่าอะไร
ครับ
ว่าพูดแถวไหน
นั่นนะฮะแถวบ้านเชฟลึกแน่ๆ
ต้อง
ใบบัว
ต้องถนนทองคำเลย
โอ้ยน่ากินมาก
กินมากเลยค่ะ ตอนนี้บีบมือแล้วก็เหยียบเท้าตัวเองเอาไว้นะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยจะพุ่งไปชิมเลยค่ะ
คุณแอนนาครับ ใจเย็นๆก่อนครับ และนี่คือสุดยอดไฮไลท์นะครับ เป็นสุดยอดคั่วกลิ้งของประเทศไทยที่ได้รับรางวัล The Spoon สามช้อนทองคำที่เด็ดของคั่วกลิ้งของแม่ไผ่อยู่ที่พริกแกงครับ จะมีพริกแห้งหัวเรือรสเผ็ดกลางให้สีแดงสด พริกกะเหรี่ยงรสเผ็ดมากมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว เมื่อเอามาใช้คู่กันแล้วจะเสริมรสชาติพริกแกงให้กลมกล่อมและสีสวยแถมกลิ่นหอมอีกด้วยล่ะครับ
สุดยอดครับสารพัดพริกเลยเลยครับ
ตักแล้วราดเลยครับ
อันนี้ข้าวห่อใบบัวมาแล้วครับเชฟกระทะเหล็ก
ตักแล้วราดซอสด่วนเลยนะครับไม่งั้นจะไม่ทันแล้วนะครับ
โอ้ยดูครับ
ราดซอสด่วนเลยครับ
น่ากินเหลือเกินครับเอาแล้วครับ อันนี้เป็นอะไรครับ อันนี้เป็น โอ้ย
ซอสไข่เค็มเหรอคะ
ใช่ครับและสิบวินาทีนะถอยหลังครับเก้าแปดเจ็ดโอ้ยหิวเหลือเกินหก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและหมดเวลา
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada Shopee TikTok Line แอด
Heliconia H Group.